ก็สวัสดีนะครับ มิตรรักนักตกปลานะครับ ทุกๆท่านนะครับ ผู้ที่ชื่นชอบในการตกปลานะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตกปลานะครับ ยุค เก้าสิบ นะครับ ก็รอก บี จี นะครับ วันนี้นะครับผมผมก็มีนะครับ บี จี นะครับ สามสิบ มือหนึ่งนะครับ ก็มาให้นานาได้รับชมกันนะครับ ก็มีนานาหลายๆท่านนะครับ ถามผมนะครับว่าเฮ้ยนะ บี จี สามสิบ เนี่ยมือหนึ่งนะครับ หรือว่า บี จี รุ่นอื่นๆมือหนึ่งเนี่ยยังพอมีอยู่ไหมนะครับ ผมก็ต้องตอบเลยนะครับว่าตอนนี้ก็ยังพอมีนะครับ แต่นะครับส่วนใหญ่นะครับก็จะอยู่ในมือของนักสะสมนะครับ แล้วก็นะครับ เป็นบางร้านนะครับ ร้านตกปลานะครับ ที่เก่าแก่นะครับ ก็อาจจะยังมีค้างสต็อกอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ค่อนข้างหายากมากๆเลยนะครับ ก็วันนี้ครับผมมีอยู่ตัวนึงนะครับ ก็เลยจะนำมานะครับให้นานานะครับได้รับชมกันนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ ที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับ เป็น บี จี สามสิบ นะครับ อ่า บี จี สามสิบ ไทยนะครับ ปกตินะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะกล่องกันนะครับ ก็ บี จี นะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากครับในกล่องนะครับ อ่ะ เปิดมาก็จะเป็น เจอตัวรอกนะครับ อ่า นี่ขาของเขา นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว รอกนะครับ นี่นะครับใหม่นะครับ อ่ะ แล้วก็ ในกล่องก็จะมี ไดอะแกรมนะครับ ที่มาให้นะครับ ลักษณะกล่องก็จะไม่มีอะไรครับ ประมาณนี้นะครับ กล่องก็ค่อนข้างจะยับเยินหน่อยนะครับ เพราะว่ากล่องมันเป็นกล่องบางนะครับ ที่เก็บไว้นานๆนะครับ จับไปจับมานะครับ ก็มีผุมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ ข้ามเรื่องกล่องไปนะครับ ก็ในส่วนของตัวรอกนะครับ อ่า ดูนะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่นะครับ ไม่มีริ้วรอยใดๆนะครับ ครับ ไม่มีรอย สวมคันใดๆนะครับ ก็สวยนะครับ นะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็ลูกปืนสามตลับนะครับ รอบ ห้าจุดสอง นะครับ ในส่วนของน้ำหนักไม่แน่ใจนะครับ บี จี นะครับ ขาก็จะเป็น อ่า ถ้าเป็น บี จี ไทยนะครับ ขาเขาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อ่ะ พับได้นะครับ ปลอกแขนเป็นพลาสติก นี่พับได้อย่างนี้นะครับ ตัวหนอบเป็นหนอบไม้นะครับ คลาสสิกนะครับผม ก็ นานาหลายๆคนนะครับ หานะครับ มือหนึ่งนะครับ อ่า ผมต้องบอกเลยนะครับ ว่ายังมีนะครับ แต่ก็นะครับ หายากหน่อยนะครับ ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนี่ไม่มีแน่นอนนะครับ ก็อยู่ในมือนักสะสมหลายๆคนนะครับ ก็สำหรับในเรื่องการซื้อขายเรื่องราคานะครับ ราคามือหนึ่งนะครับ มันก็แล้วแต่รุ่นนะครับ ถ้าอย่างเป็นตัวนี้นะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณที่ สี่พัน นะครับ เก้า นะครับ ถึง ห้าพัน หน่อยๆนะครับ สำหรับเจ้า บี จี สามสิบ ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นนอนกล่องมาเลยนะครับ มันจะจะบีค่อนข้างฝืดหน่อยนะครับ อ่ะผมก็ไม่อยากจะไปใส่ขามันนะครับ นี่ฮะดูความใหม่นะครับ ในเกลียวนะครับ ก็นำมาให้นานานะครับ ได้รับชมกันนะครับ อ่า แล้วก็นานาท่านใดนะครับ ที่อ่าสนใจนะครับ อยากจะมีไว้ใช้นะครับ พวกรอก บี จี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งนะครับ มือสองนะครับ เมกานะครับ สเปคไทยนะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ Facebook ณชาติเหมสุวรรณนะครับ อ่า ก็พอหาให้ได้นะครับ ก็ยังพอมีอยู่บ้างนะครับ หรือว่าช่วงไหนที่ยังไม่มีนะครับ ก็นานาก็เข้ามาทักเข้ามาถามนะครับ แล้วก็สั่งกันไว้ได้นะครับ ก็ผมยังพอหาได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ